แต่ Coffee Prince นะ เดี๋ยวนี้เล่นละครดี
อีกทีหนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่ง
สามสอง โอ้ อุ้ย
อ่าอันต่อมาที่เราจะทำคือการจูบนะฮะ
ค่ะ
การจูบเมื่อตบเสร็จแล้วพระเอกยอมไหม
ต้องไม่ยอมต้องเป็นพิสารอัครเสนดี
ไม่ยอม เราต้องอ๋อ เราต้องหันมาจูบนางเอกวิธีการจูบคือไม่ใช่อยากจูบก็จูบเลย
เออ
ให้เอามือประคองหน้าน้องไว้อย่างนี้อ่ะมือประคองหน้าน้องไว้
อ่าฮะ อ่า
เอาหัวแม่โป้งปิดไว้ที่ปลายปากปิดอ่าปิดไว้ใช่เดี๋ยวเราหายใจไม่ออก
อ่า
ปิดไว้
ไม่ได้ปิดจมูกก็บ้าเหรอ
อ่าปิดไว้
เออ
และจูบที่บริเวณนิ้วโป้งตัวเองอ่า
ถูกต้อง
จูบลงไป
อืม โอ้ยนิ้วโป้งตรงนี้ ไอ้บ้า <laughs> หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้มันทำได้
ทำได้ทำได้
ครูกับครูซอยยังทำได้เลย
ถ้าเกิดเขินถ้าเกิดเขินก็เอาสองมือก็ได้เอาสองมืออ่าแล้วจูบอย่างนี้อ่า
เออสองมือปิดอย่างนี้มันไม่โดนแน่ หนึ่งสองสาม
จูบ
เออให้โดนให้โดนให้โดนตรงนี้ให้โดนนิ้วตัวเองหนึ่งสองสาม
อ่าให้โดนให้โดน เป็นละคร acting
มาหนึ่งสองสาม ทีนี้เก่งคอสุดเลย
แล้วจะไปกำมือเขาไว้ทำไมอ่ะปล่อยมือสิเป็นนางเอกต้องปล่อยมือ
หนึ่งสองสาม
อ่า
เออ